สติกับสมาธิเป็นพื้นฐานสำคัญนะโดยเฉพาะสติเป็นเรื่องสำคัญนะ ปฏิบัติให้ปฏิบัติไประดับไหนก็ทิ้งไม่ได้นะครับสติ สติเป็นสิ่งสำคัญเลยที่จะใช้ตรวจสอบใจเราเอง เพราะว่าในทางที่จะเดินมันหลงมันหลง มันมีอะไรที่ทำให้เราหลงได้ง่ายๆมันมีเยอะนะไม่ได้หลงอะไรหรอกหลงความคิดตัวเองนะ ถ้าไม่คิดสักอย่างนะมันก็ไม่สุขมันก็ไม่ทุกข์มันก็ไม่หลงแต่ที่มันหลงในความคิดนะฉะนั้นถ้าคนที่อยากจะ ยกระดับจิตยกระดับความคิดจะ บริหารจัดการความคิด ให้มันดีต้องฝึกสติให้ให้แข็งแรงต้องพยายามฝึกสติเยอะๆนะ ฝึกสติเพื่อจะดูดูตัวเองนะอย่าไปดูดูชาวบ้านก็ต้องดูแต่ต้องดูตัวเองให้มากกว่า อ่า ชาวบ้านเขามากระทบเขาคุยเขาส่งอะไรมา เราก็ดูดูเพื่อให้ให้รู้สถานการณ์แล้วก็ตั้งใจฟังครับอ่าเรื่องราวเป็นไงมากระทบแล้วไงเสร็จแล้วต้องย้อนมาดูตัวเองนะว่าพอตัวเองไปได้ยินได้ฟังถูกกระทบแล้ว ปรุงไปยังไงปรุงไปด้วยอารมณ์หรือเปล่าอ่ามันมีอุปทานอะไรไหมอ่า แต่ก็ดูก็ไม่ใช่ว่า อะไรที่มันเป็นอุปทานที่เป็นสมมุติให้ละมันไม่ใช่เพราะเราต้องอาศัยสมมุติแต่ให้เรารู้แน่ๆอ๋อนี่มันเป็นอุปทานนะมันมีอารมณ์ประกอบนะแต่เราก็ยังต้องดำเนินไป